นัตถิจิตเตปะสันนัมหิอัปปกานามะทักขิณา ซึ่งแปลความหมายว่าเมื่อจิตเลื่อมใสแล้วทักขิณาทานชื่อว่าน้อย ย่อมไม่มี สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิทยาลัยคนเดิมนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาไหว้หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลี แต่ก่อนพระราชสังวราภิบล หรือหลวงปู่โต๊ะ อินทสุวรรณโน เคยเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดประดู่ วัดประดู่ตั้งอยู่ที่ซอยเพชรเกษมที่ สิบห้า ถนนเพชรเกษม แขวงวัด ท่าพระเขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานคร ปัจจุบันมีพระครูเกษมธรรมวงศ์เป็นเจ้าอาวาส ด้านนี้จะเป็นมณฑปกับ พระอุโบสถ เดี๋ยวพาเพื่อนๆ มากราบพระประธาน ภายในพระอุโบสถ ในหลวงรัชกาลที่เก้าเคยเสด็จพระราชดำเนินมาที่วัดแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาไหว้พระประธานภายในพระอุโบสถวัดประดู่ฉิมพลี คือพระพุทธสัมพันธ์มุนีหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าหลวงพ่อสุโขทัย เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยมีขนาดหน้าตักกว้าง เก้าสิบเก้า นิ้ว อัญเชิญมาจากพระอุโบสถวัดอ้อยช้างจังหวัดนนทบุรี อัพยาปัชชังสุขังโลเก แปลความหมายว่าความไม่เบียดเบียนเป็นสุขในโลกนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ